หรือให้เต็มที่หนึ่งเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนกล้วยเราก็ยิ่งจะงาม เพราะงั้นภาคอิสานเราต้องปลูกกล้วยในร่องครับ สวัสดีครับ จากบ้านแทนคุณแผ่นดินนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ
กล้วยหอมคาเวนดิชที่อยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แปลงนี้คือแปลงกล้วยหอมคาเวนดิชของบ้านแทนคุณแผ่นดินนะครับ เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ
เป็นคาเวนดิช
พันธุ์จากแอฟริกา
พันธุ์จากแอฟริกา
แอฟริกาใต้นะครับ
แล้วรสชาติเขาเป็นไงพันธุ์นี้
รสชาติเขาหวานนุ่มนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยหวานจะมีความนุ่ม และก็จะเป็นเหมือนอะไรหอม หอมละลายในปากเลยนะครับใช่
หอมละลายในปาก
เพราะว่าเป็นกล้วยที่มีคุณสมบัติเดินทางไกลได้นานด้วยนะครับ เพราะว่าเปลือกหนา
อืมตัวนี้เขาส่งนอกใช่ไหม
ใช่ใช่เขามาทำเพื่อการส่งนอกโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าจะเปลือกหนาแล้วก็จะทนสภาพการขนย้ายขนส่งได้นานเป็นเดือน
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็สุกไม่ต้องบ่มความร้อนนะครับ
แล้ว
ตัวนี้สุกด้วยบ่มความเย็น
อืมครับ
นะครับเขาจะสุกแล้วผิวสวยมาก แล้วก็หวีหนึ่งนะครับ
จะมีกี่
เต็มที่นะครับสี่สิบห้าลูกเลยนะครับ
สี่สิบห้าลูกต่อหวีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ตัวนี้อ่าหวีนี้สามสิบแปดแล้วครับนี่สามสิบแปด
โอ้ผู้ชมดูนะครับ โอ
ของเรานี่ยังไม่ถึงสี่สิบห้าเลยครับ
้
เพราะว่าเอ่อเราให้สภาพดูแลธรรมดานะครับ ไม่เร่งมากไม่เร่งมากนะครับไม่เร่ง
ครับอายุอายุเนี้ยกล้วยตัวนี้อายุเท่าไหร่อ่าเวลาเริ่มจากปลูกเลยเริ่มจากลงดินเลย
อายุหกเดือนครับ
หกเดือน
นี่ครับ แปลงนี้เราใช้เวลาหกเดือน เดือนนี้ก็เดือนที่เจ็ด
อื
ก็
ม
ออกเครือเรียบร้อยนะครับหกเดือนแล้วก็แปดเดือนตัด ก็คือหลังจากออกเครือก็ใช้เวลาอีกสองเดือน
ครับ ครับ
ก็ตัด
ตัด
ครับตัดเสร็จเดินทางเลย
อืม
ถ้าสมมติว่าส่งต่างประเทศเดินทางเลยเนี่ย แช่ แช่ตู้น้ำแข็ง
ครับ
นะครับ
ส่งนอกเลย
ส่งนอกหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ก็คือหลังจากตัดแล้วแก่แล้ว แช่แช่น้ำแข็งไปเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือน
อยู่ได้เป็นเดือนโอ้ดูนะผู้ชมนะนี่
ครับ อ่าเขาก็สุกอยู่ได้เป็นเดือน
นะครับ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่นี่เครือนี้เครือนี้
อันนี้อายุเจ็ดเดือนนี่ครับนี่
เจ็ดเดือน
ก็อีกหนึ่งเดือนก็จะได้ตัดแล้ว
อ๋อครับนี่ครับผู้ชมครับก็มีหลายเนาะเริ่มเริ่มออกทยอยออกแล้วเนาะ
เริ่มทยอยออก เพราะว่าเรา
โอ้ครับผู้ชมแปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่มาก
เราไม่เร่งนะครับ เราดูแลเป็นระบบเกษตรอินทรีย์ เพราะฉะนั้นกล้วยก็จะออกไม่พร้อมกัน
อ๋อนี่เป็นอินทรีย์ด้วยเป็นกล้วยอินทรีย์ด้วย
ใช่ครับเป็นอินทรีย์ ใช่ถ้าเขาใช้ระบบการเร่งธาตุอาหารหรือว่าการปลูกด้วยระบบเคมี หรือว่าปลูกในระบบอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะเร่งให้ ออกเครือพร้อมกันได้
โอ้ครับ
แต่เราปล่อยธรรมชาตินะครับ
แปลงใหญ่ๆของเรานี่กี่ต้นผู้ชมดูเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
แปลงใหญ่ๆของเรานี่ร้อยประมาณร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบต้นเนาะร้อยยี่สิบหลุมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออร้อยยี่สิบหลุมนะครับผู้ชมแต่หลุมหนึ่งก็มีหลายต้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูต่อนะครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเอาไปปลูกเนาะ
ใช่เราจะขุดหน่อให้ดูก่อนครับ
ครับวิธีการขุดหน่อยังไงเลือกหน่อแบบไหน อ่ะสมมติว่าต้นนี้มันมีอยู่มีมีต้นเดียวนี่แหละอ่ะอ่าต้นแม่อยู่ต้นเดียวแล้วลูกมีตั้งหลายนะครับ
ลูกเยอะมากเลย
กี่เอาออกกี่ลูก
ลูกเยอะมากเลย
เอาออกกี่ต้น
สามสิบถึงสี่สิบเซนขึ้นไป
อ๋อตอนหน่อใช่ไหม
ใช่สี่สิบเซนขึ้นไปนี่เอาได้แล้ว
ครับ
นะครับนี่ก็ยังเล็กอยู่
ครับ
ยังเล็กอยู่ นี่เราเอาได้เอาอะไรเราก็ เราก็เอานี่ครับก็คือ หน่อที่ใหญ่ พอดีแล้วก็
ครับ
ไม่ให้เกินไม่ให้ใหญ่เกินนะครับแล้วก็ไม่ให้เล็กเกิน
ครับ
นะครับนี่ก็จะพอดีเพราะเวลาเราไปปลูกเขาจะ เขาจะ เจริญเติบโตได้เร็ว
ครับ
นะครับเจริญเติบโตได้เร็ว เราก็เปิดหน้าดินด้าน เปิดหน้าดินด้าน ข้างนอกก่อน
อืม
เปิดไปให้ถึง สุดของโคน
ครับ
ครับพอถึงสุดของโคนแล้ว เราก็สับตรง ที่ติดกับแม่เขาเลย สับติดกับแม่เขาเลย นะครับสับลงไปตรงๆเลย นะครับหนึ่งครั้ง
เสียมใหญ่หน่อยเนาะ
สองครั้ง ก็งัดเลย ถ้าแบบนี้ แม่เขาก็จะไม่ช้ำ
อืมนะครับ
เราก็ ปิดแม่เขาอย่างดี ครับเราดูแลในระบบอินทรีย์ไม่ต้องห่วงไม่ติดเชื้อโรค
โอ้แปลงนี้เป็นอินทรีย์หมดแล้วผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าเขาทำเคมีเขาอาจจะใช้ปูนขาวโรยก่อน
ครับครับ
ก่อนที่จะปิดแผลเขา เรียบร้อยครับ นี่ก็คือ หน่อที่เราจะ นำไปขยายพันธุ์ เราก็จะตัดแต่งรากเรียบร้อย เดี๋ยววันที่เราปลูกเราก็จะสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
หน่อพันธุ์ก็มีด้วยใช่ไหมถ้ามีคนสนใจหน่อพันธุ์เนี่ย มีไหม
มีครับมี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 
อ๋อมีเนาะเออ
ครับแต่แปลงนี้อาจารย์ก็สั่งไปแล้วร้อยหน่อ
โอ้ร้อยหน่อแล้วใช่ไหม
ครับแต่อยู่นี่ก็ ตอนนี้อตอนนี้อยู่ที่แปลงนี่ก็มีประมาณสามร้อยหน่อ
โอ้สามร้อยหน่อนะครับ
ไปร้อยหนึ่งก็เหลือสักสองร้อย
แปลงใหญ่มากนะครับตอนนี้พกค่ำแล้วนะครับนี่พิกัดบ้านแทนคุณแผ่นดินนะครับอยู่บ้าน โศกแสงนะครับ
ใช่ครับเรา
ตำบลก่อแก้วนะครับ
อ่ามาดูอีกหน่อหนึ่งครับมาดูอีกหน่อหนึ่ง เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปปลูกกัน
ตามไปดูนะครับ นี่ครับแปลงเยอะมากนะครับ
นี่ มาดู วิธีการจัดการแปลงของเรานะครับของเราเป็นภาคอิสาน
ครับ
เราปลูกลงไปในร่องเลย
อ๋อปลูกลงไปร่องๆนะครับ
ครับเราไม่ต้องปลูกบนสันคูเหมือนภาคกลางเลยนะครับ
อืม อืม
นี่ครับคือแปลงกล้วยภาคอิสาน
ครับ
เราขุดร่องขึ้นมานะครับเป็นทางเดินส่วนที่จะอยู่ด้านข้างๆของร่องอาจจะเป็น มะพร้าวหรือมะละกอได้ครับแต่กล้วยใส่ลงไปตรงกลางเลยมาดูครับ
ไอ้น้ำเนี่ยเราให้ยังไงเนี่ยเวลาให้น้ำ
เราเปิดใส่เลยครับเปิดใส่ทีละร่อง้เลย
โอ ดูนะครับ
นี่ครับหน่อที่เราจะเอา เวลาเราจะเอาหน่อนะครับเราเปิดน้ำใส่ให้แฉะเลย ให้เต็มร่องเลย
ครับ
อ่า นี่น้ำยังไม่หมดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร พอน้ำหมดลงเราก็ตัดขุดหน่อได้เลย
หน่อก็สูงประมาณนี้เนาะ
ครับเราเลือกหน่อที่
สูงประมาณ
สี่สิบครับสูงสี่สิบเซนขึ้นไป
อ่าสี่สิบห้าสิบนี้เนาะ
แต่ไม่ควรจะเกินหนึ่งเมตรนะครับ
ครับ อ๋อไม่ควรเกินหนึ่งเมตรนะครับอืม
ครับครับ
ตอนนี้ก็มีคนจองนะผู้ชมนะหน่อครับ จองไปร้อยกว่าหน่อแล้วนะ
แปลงนี้ร้อยร้อยต้นเราจะต้องไปปลูกให้นะครับ
อ๋อไอ้ไอ้เขาเขาเหมาสวนมาปลูกใช่ไหมคุณพี่
เขามาเห็นแปลงของบ้านแทนคุณนะครับเป็นอาจารย์ที่สอนบ้านแทนคุณนี่แหละครับ
อ๋อแล้วเขาก็มาเหมาไป
อ่าเป็นอาจารย์ที่ปีนี้ท่านเกษียณ
ครับ
อ่า ชื่ออาจารย์ชัยวัฒน์นะครับท่านเกษียณ
อ๋อครับครับ
ท่านเกษียณท่านก็ มาหาลูกศิษย์
หาลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ปลูกให้
ครับเห็นแปลงกล้วยของลูกศิษย์ท่านก็บอก
ครับ
ให้ลูกศิษย์ไปปลูกให้ด้วย
ครับ อืมนี่ครับเอาหน่ออย่างนี้นะครับคือคือเราไม่เอาหมดใช่ไหมเราก็จะแบ่งไว้ด้วยเนาะ อ่า
เราจะ
ทยอยเอาไป
ต้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ต้นหนึ่งเราจะให้เหลือ มาดูครับเราจะให้เหลือ เหลือแม่เขาหนึ่งต้น
โอ้ครับ
เราถ้าเราทำระบบนี้เราจะให้เหลือแม่เขาหนึ่งต้น
ครับ
แล้วก็ลูกเขาคนละระดับอีกอย่างละหนึ่งต้น
อ๋อให้อย่างนี้นะ
แค่นั้นเอง
ครับครับ
ไม่เกินสาม
ไม่เกินสามครับ
ไม่เกินสาม นะครับนี่คือสูตรของบ้านแทนคุณนะครับ
ให้ให้เป็นระดับไป
เป็นระดับไปนะครับไม่เกินสาม นะครับเราก็จะเอาไว้แม่หนึ่งแล้วก็ลูกอีกสองลูกก็คนละรุ่นกัน
ครับ อืม
นะครับ
อ่ะ
ส่วนที่เขาทำให้เหลือต้นเดียว เขาออกหมด อันนั้นเขาทำในระบบ อุตสาหกรรมการส่งออกเขาต้องการปริมาณลูกที่ใหญ่มาก
ครับ
ต้องการหวีที่ใหญ่มาก เขาก็จะเอาไว้ต้นเดียว
ครับ
แต่เราไม่ต้องการแบบนั้นครับ เราทำเป็นระบบนิเวศธรรมชาติ แปลงนี้เราจะ ใส่เข้าไป นะครับประมาณห้าสิบต้นนะครับ เราก็จะไถเป็นร่องอ่ากล้องซูมมาดูเลยครับ ซูมมาดูร่องเลยนะครับ นะครับร่องก็จะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าร่องนะครับห้าร่อง
ความห่างร่องเท่าไหร่ครับพี่
นี่ครับความห่างร่องนี่คือ รถไถ รถไถใหญ่หนึ่งคันนะครับรถไถใหญ่หนึ่งคันความห่างร่องก็สองเมตรห้าสิบนะครับ
ครับสองเมตรห้าสิบ
อ่าสองเมตรห้าสิบนะครับหรือว่าไม่เกินสามเมตร อ่าไม่เกินสามเมตรนะครับ ไม่เกินสามเมตร ความสูงที่เราจะยกร่องเราก็มาดูครับ หัวเข่านะครับเลยหัวเข่าก็จะอยู่ที่ห้าสิบหกสิบเซนนะครับ
อ๋อ อ๋อให้ดูประมาณนี้เนาะ
หกสิบเซนเลยนะครับหกสิบเซน้เลย
โอ
หกสิบเซนนี่สำหรับพื้นที่ภาคอิสานนะครับ อ่าพื้นที่ภาคอิสาน ไม่ใช่นาลุ่มไม่ใช่ที่ลุ่มนะครับที่ดอน
ครับ
เรายืนข้างบนเลยครับ นี่ยืนข้างบนนี่หกสิบเซนจากร่องเลยนะครับ นี่ร่อง ครับแทงลงไปหกสิบเซนนะครับรถไถเรา อัดเป็นแถวเลย โอเคนะครับ คราวนี้มาดูหลุมครับมาดูหลุม เราขุด ในร่องเลยครับ ในร่องเลย
อ๋อลงในร่องเลย
ครับกลางร่องเลย
อ๋อไม่
นี่คือภาคอิสานนะครับ
ไม่ได้ปลูกบนโนนใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
อ่า
อ่ามาครับขุดลงไป คราวนี้ขุดแค่ยี่สิบเซนครับ
ยี่สิบเซน
บวกจากความสูงที่เราดึงรถไถขึ้นมา
กว้าง
ประมาณห้าสิบหกสิบก็ได้เลยครับแปดสิบเซน
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ เราได้ความสูงแปดสิบเซนโดยที่เราขุดแค่ยี่สิบเซนนี่พันธุ์กล้วยที่เราเตรียมนะครับเป็นพันธุ์กล้วยหอมคาเวนดิช
ครับ ครับ
นะครับแปลงนี้ก็หนึ่งงานเราจะใส่เข้าไปห้าสิบต้นนะครับห้าสิบต้น
ครับผม ห้าสิบต้นเนาะ
ครับระหว่างแถวระหว่างแถวสามเมตรแล้วระหว่างต้นก็สี่เมตรนะครับ
ครับ ครับผม
เราก็ตัดนะครับ
อ่าวิธีตัดดูเดี๋ยวดูผู้ชมตัดแบบไหนอ่าตัดให้ผู้ชมดูก่อน
นะครับ อ่าส่วนที่ตัดแล้วนะครับส่วนที่
อ่าอ่ามา
เรายังไม่ตัดเราก็ตัดนะครับ
ต้องต้องตัดอย่างนี้ทุกต้นใช่ไหม
อ่าต้นสั้นเราเราจะดูว่าสั้นค่าสามสิบเซนไม่ตัดนะครับถ้าสามสิบเซนไม่ตัด
ครับอ่าดูดูตัดตรงไหนอ่าใส่เลย
ให้เหลือสองใบนะครับ
กึบเหลือสองใบ
ครับเหลือสองใบ
อ๋อครับ
อ่านะครับนี่ นี่ต้นนี้เราตัดตั้งแต่เมื่อวานถ้าเราตัดทันก็จะก็จะโผล่แล้วนะครับ
ครับครับครับ
ก็จะโผล่แล้ว คราวนี้ที่เราไม่ตัดคือประมาณนี้นะครับ
ครับ
สามสิบเซนเราไม่ตัดนะครับ
อ๋ออันอันนี้ไม่ตัดครับ
สามสิบเซนเขาจะส่งเขาจะพุ่งยอดเลยนะครับ
ครับ
สามสิบเซนเขาก็จะพุ่งเลยนี่ก็ไม่ตัดนะครับนี่ก็ไม่ตัด
อืม
อ่าโอเคนะครับ
ครับ
คราวนี้ เรามาดูหลุมเรามาดูปุ๋ยนะครับเรามาดูปุ๋ยเพื่อที่จะรองพื้นนะครับ
อ่ะ มีมีปุ๋ยอะไรบ้าง
ก็มีดินสี่ส่วนผสมของบ้านแทนคุณเรานะครับ
ครับครับ ครับผม
ดินสี่ส่วนผสมของบ้านแทนคุณเรา
ครับก็จะเป็นอันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหม
บ้านนี่ ใช่ครับเป็นอินทรีย์นะครับตรงนี้เป็นดินสี่ส่วนผสมนะครับแล้วก็มี สองตัวนะครับที่เราจะใส่ก็คือ
อ่าขี้ข้างคาว
เอาเชียงคาวครับเชียงคาวร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋ออินทรีย์อ๋อเหมือนกัน
ตัวนี้เราจะใส่ เราจะใส่หนึ่งถ้วยครับหนึ่งถ้วย
ใส่แค่หนึ่งหนึ่งถ้วยเนาะเออ
ครับตัวนี้สิบกิโลนะครับ
อ่า
กล้วยพันธุ์นี้เราจะลองพื้นสองตัวนะครับคือ
ครับ
ดินสี่ส่วนผสมแล้วก็
ขี้ข้างคาว
มูลค้างคาวนะครับ
อ่า
อย่างนี้มันก็งามอยู่แล้ว
อืม
มูลค้างคาวนี้เราใส่ไป
ครับ
หนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งกิโลประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เทหมดเลยทิศ อ่านี่ครับที่เราแซะจากแม่เขาจะอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนด้านที่หน่อเขาขึ้น ก็จะอยู่ด้านที่ถัดมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือหน่อนะครับ ด้านหน่อนี้นะครับ เราจะวางไปตามแนวร่องนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาหน่อขึ้นเขาจะเรียงแถวไปตามแนวร่องนะครับ
เอาวางตาม ครับครับอ๋อครับ
เราจะไม่วางหน่อขวาไปด้านสันร่องนะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคอ้าว
เราปลูกให้เป็นสวน เกษตรประณีตได้เลยนะครับใส่อย่างอื่นได้เลย
สร้างมาทางไหนเนาะ สร้างมาทาง
แล้วก็ บ้านแทนคุณแผ่นดินเรา
ฮะ
รับจัดสวนนะครับจัดสวนเกษตรผสมผสาน
สร้างอัน
ครับ
จัดเรียบร้อยให้สวยงาม
สร้างญาติ
ถ้าเป็นกล้วยคาเวนดิชหรือว่ากล้วยพันธุ์อื่นก็ได้นะครับ สวย
อ่า
งามภายในหกเดือน
หกเดือนได้ผลผลิตเลย
ครับรับผิดชอบการ ดูแลแปลงไถตกแต่ง
อ่า
ครับ นี่ครับ ใครสนใจติดต่อบ้านแทนคุณนะครับเรา
โอเค
รับจัดสวนเกษตรอินทรีย์ทั่วราชอาณาจักร
จัดสวนด้วยเออ ครับครับโน่นครับเป็นแถวยาวแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับห้าสิบต้นปลูกแป๊บเดียวนะครับ
อันนี้เราก็มาจัดให้ มากับทีมงานมาจัดให้ครับ อาจารย์ที่เขา เกษียณนะครับเขาก็ สนใจที่จะทำสวน เกษตรผสมผสานนะครับ
เกษียณแล้วบอก
เราก็มาแต่งให้
ผู้ตู้เกษียณแล้ว
<laughs> วันหนึ่งเราสามารถปลูกได้ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยต้นนะครับ
โอ้เยอะมาก อันนี้ห้าสิบต้นปลูกแป๊บเดียว
ครับ เรียบร้อย
โอเคนะครับ
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์เราจะปล่อยน้ำใส่เข้าไปในร่องเลยนะครับ
เราให้น้ำแบบไหนให้ให้น้ำ
เราปล่อยเข้าร่องเลย
อ๋อหนึ่งสัปดาห์
ไม่ต้องมานั่งรถให้เสียเวลา
อ๋อปล่อยลงร่องอย่างนี้นะพ่อผู้ชมนะ
ใช่ครับใช่หน้าฝนน้ำก็จะ น้ำก็จะอยู่ในร่อง ประมาณครั้งละอาทิตย์
อ๋อครับ
หรือสองอาทิตย์ หรือให้เต็มที่หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกล้วยเราก็ยิ่งจะงาม นะครับ เพราะงั้นภาคอิสานเราต้องปลูกกล้วยในร่องครับ
อ๋อปลูกร่องลึกอย่างนี้เนาะ
เราจะไม่ปลูกบนสันร่องเหมือนทางภาค กลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อ๋อพออีสานมันแรง
อีสานแล้ง
ครับปลูกตามร่องลึกอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ระยะห่างก็ห่างกี่เมตรนะนี่
ตามความชอบใจของเราว่าเราจะแต่งเป็นเกษตรประณีตแบบไหนเพราะว่านี่เราจะใส่
สี่เมตร
เราจัดสี่เมตรเพราะ ตรงนี้เราจะใส่มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มะละกอสามเดือน
อ๋อใส่ได้
นะครับ เพราะงั้นเราก็จัดกล้วยไว้สี่เมตร
ครับครับ
ถ้าใครไม่ต้องการ สลับเราต้องการกล้วยอย่างเดียวเพื่อทำเป็นพืชเศรษฐกิจเราก็จัดสองเมตรห้าสิบได้เลยครับ
อ๋อได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้เราปลูกสี่เมตร
เราปลูกสี่เมตรเพื่อที่เราจะทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสานด้วยนะครับ
เพื่อ ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับวิธีการปลูกกล้วยคาเวนดิชของบ้านแทนคุณแผ่นดิน ครับก็นำเสนอมาให้ท่านได้เข้าใจนะครับแล้วก็ได้ดูนะครับสามารถนำไปทำได้แล้วก็ทำเป็นเกษตรอินทรีย์หรือว่าสามารถที่จะทำไปเป็นธุรกิจได้นะครับกล้วยคาเวนดิชนะครับเป็นกล้วยที่ให้ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็เป็นกล้วยที่มีคุณภาพนะครับสามารถส่งออกต่างประเทศได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีรสชาติอร่อยโดยเฉพาะเอาไปทำเป็นกล้วยฉาบนะครับ
โอ
เพราะงั้นเราสามารถที่จะมาทำเป็นคาเวนดิชอินทรีย์ได้
้
นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อบ้านแทนคุณแผ่นดินได้นะครับสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือว่าสามารถที่จะ
มีมีต้นพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ก็ก็มีครับมีครับ
<laughs> มีเนาะเออ
หรือว่าเราจะสั่ง จากเนื้อเยื่อก็ได้นะครับกล้วยคาเวนดิชมีมีทั่วไปนะครับ
ครับ มีทั่วไปเนาะหรือจะเอาต้นพันธุ์จากเราก็ขุดให้เลย
อ่ายินดีครับยินดีครับยินดีปลูกให้นะครับดูแลแล้วก็
โอ้ครับครับ อ๋อรับปลูกด้วย
ครับรับผิดชอบในการจัดให้เป็นสวนเกษตรผสมผสานได้เลย
ครับครับครับ
นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอ่ารอชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้
ครับขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับขอบคุณครับ